กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องค่ะพี่ๆนะ <coughs> วันนี้พบกับดวงใจพระเครื่องนะคะ ใน EP ที่ 114 ค่ะพี่ๆเนาะใน EP ที่ 114 นะคะ วันนี้น้องมีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ 30 รูป 30 องค์ด้วยกันค่ะพี่ๆเนาะ30 รูป 30 องค์ด้วยกันนะคะ ชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ น้องปล่อยให้ในราคาองค์ละ 400 บาทนะคะพี่ๆนะ3องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆเนาะราคาองค์ละ 400 บาท 4 องค์ 3 องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อนะคะ 0990641307 ค่ะพี่ๆเนาะ 0990641307 นะคะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆนะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่นะ ติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ช่องน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะพี่ๆน้องมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่ม 50 บาทค่ะพี่ๆนะ ถ้าเป็นปลายทางจะมีค่าจัดส่งเพิ่ม 50 บาทค่ะ พี่ๆท่านไหนพร้อมโอนสะดวกโอนค่ะ น้องยินดีส่งให้ฟรีค่ะพี่ๆน้องน้องยินดีส่งให้ฟรีนะคะขออนุญาตหยิบน้ำสักครู่ค่ะ ชอบองค์ไหนยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะ พระเช่าน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์แรกค่ะ ขออภัยค่ะ องค์แรกเป็นพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีค่ะพี่ๆเนาะพระสมเด็จเลี่ยมกรอบกันน้ำให้อย่างดีนะคะ ต่อไปค่ะ องค์ที่สองค่ะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันค่ะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบกันน้ำด้วยค่ะอย่างดีค่ะ <coughs> ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบถูกใจยังไงสนใจยังไงค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆเนาะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านค่ะพี่ๆนะดวงใจพระเครื่องยินดีให้บริการนะคะ ต่อไปค่ะ <coughs> องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะค่ะพี่ๆเป็นปิดตาหลวงปู่โตะค่ะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะพี่ๆนะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ <coughs> สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์ที่สี่ค่ะ พระเจ้าตากสินมหาราชค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นพระเจ้าตากสินมหาราชค่ายตากสินจันทบุรีค่ะพี่ๆเนาะ ค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีค่ะ ชาติไทยจะดำรงอยู่ได้ด้วยความสามัคคีค่ะพี่ๆนะเขียนชาติไทยจะดำรงอยู่ได้ด้วยความสามัคคีค่ะ ด้านหลังค่ะ โอ้ขออภัยค่ะ สร้างอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะพี่ๆนะณค่ายตากสินจันทบุรีค่ะ 2518 ค่ะ ต่อไปค่ะ องค์นี้เขียนหลวงพ่อคูณค่ะด้านหลังค่ะเอาไม่มีค่ะ องค์ที่6ค่ะพี่ๆนะองค์ที่6เป็นพระสมเด็จค่ะด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ <coughs> สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะพี่ๆนะติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ๆเนาะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะเกศชัยโยค่ะพี่ๆนะสมเด็จเกศชัยโยนะคะรายการที่8ค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่8ค่ะพี่ๆนะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ <coughs> ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปรายการที่9ค่ะพระสมเด็จนะคะพี่ๆนะรายการที่9ค่ะ ต่อไปองค์ที่10ค่ะ สมเด็จเกศชัยโยค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะพระสมเด็จค่ะพี่ๆนะสมเด็จรายการที่11ค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ <coughs> ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆรายการที่12นะคะเป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะพี่ๆนะเป็นพระกำแพงซุ้มกอค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะรายการที่13ค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ ต่อไปเป็น รายการที่14นะคะพี่ๆ เป็นพระรอดค่ะพี่ๆนะเป็นพระรอดค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ <coughs> ด้านหน้าค่ะ สวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆนะสวยๆเดิมๆเก่าๆเดิมๆเลยนะคะน้องปล่อยให้ในราคา400บาท3องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ400บาท3องค์ 1,000 บาทนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆหลวงพ่อพระรอดค่ะพี่ๆนะรายการที่15นะคะพระรอดรายการที่15ค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่16เป็นหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเงินค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะฐานค่ะ ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆนะเป็นพระปิดตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ <coughs> เสียงเบาไปยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะคะด้านหน้าค่ะ ช่วงนี้ว่างรับสายพี่ๆทั้งวันค่ะพี่ๆนะพอดีกำลังอยู่ในช่วงปิดเทอมค่ะพี่ๆเนาะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไปค่ะ เป็นพระ หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆพิมพ์ขี้ตาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะฐานค่ะพี่ๆ พูดไม่ดียังไงบอกได้นะคะพี่ๆนะ แต่อย่าคอมเมนต์ว่าน้องในทางที่เสียหายเลยค่ะพี่ๆเนาะ พอดีว่าน้องเป็นเด็กนักเรียนด้วยค่ะพี่ๆนะกำลังฝึกขายค่ะพี่ๆกำลังฝึกปล่อยเช่าจำหน่ายค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ที่19นะคะ เป็นหลวงพ่อพิงค์ค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อพิงค์ค่ะ248 2483ค่ะพี่ๆนะ2483ค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ติชมได้ค่ะพี่ๆนะติชมได้ค่ะเสียงเบาไปดังไปอย่างไรบอกน้องได้ค่ะยินดีปรับปรุงแก้ไขค่ะพี่ๆนะ <coughs> ต่อไปเป็นหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆนะเป็นพระครูเดิมค่ะวัดหนองโพค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ <coughs> ด้านหลังค่ะ2470ค่ะพี่ๆนะ2470ค่ะ <coughs> หลวงพ่อเดิมค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่ๆนะเป็นพระพุทธชินราชค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะ องค์นี้เป็น หลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงปู่เอี่ยมค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ2467ค่ะพี่นะองค์นี้พ.ศ. 2467ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็นหลวงพ่อแก้วค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อแก้วค่ะ2459ค่ะพี่ๆนะ2459ค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะด้านหน้าค่ะหลวงพ่อแก้วค่ะพี่ๆนะ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเนาะผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะสำนัก สุสารไตรรักษ์ค่ะพี่ๆนะจังหวัดลำปางค่ะพี่ๆจังหวัดลำปางค่ะ 2517ค่ะพี่ๆนะพศ2517ค่ะ หลวงพ่อเกษมค่ะ ต่อไปเลยค่ะพี่ๆองค์ต่อไปรายการที่25ค่ะพี่ๆนะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ๆนะแต่เป็นเหรียญระฆังค่ะพี่ๆเนาะเป็นเหรียญระฆังค่ะด้านหลังค่ะ ที่ระลึกสมทบทุนสร้างศาลาเจ้าแม่สุชาดาค่ะพี่ๆนะเหรียญสิริมงคลสุสานไตรลักษณ์ลำปางค่ะ2516ค่ะพี่ๆนะ องค์นี้พศ2516ค่ะ รายการที่26ค่ะพี่ๆนะองค์นี้เป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะ เต่าหลวงพ่อหลิวค่ะพี่ๆนะ รุ่นปลดหนี้ค่ะพี่ๆนะปลดหนี้ค่ะวัดไร่แตงทองค่ะพี่ๆจังหวัดนครปฐมค่ะพี่ๆนะจังหวัดนครปฐมค่ะ เส้นสายลายยันอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะองค์ต่อไป องค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณค่ะพี่ๆนะหลวงพ่อคูณรุ่นชนะมารค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะอุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมราบค่ะพี่ๆนะเขียนอุดมโชคอุดมทรัพย์อุดมราบค่ะวัดบ้านไร่ค่ะจังหวัดนครราชสีมาค่ะพี่ๆนะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปองค์นี้เป็นหลวงพ่อทองมาค่ะพี่ๆนะเป็นหลวงพ่อทองมาค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่ๆนะวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ2518ค่ะพี่ๆหลวงพ่อทองมานะคะพศ2518ค่ะ <coughs> ต่อไปค่ะพี่ๆองค์ต่อไปค่ะองค์นี้เป็น หลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงค่ะพี่ๆนะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ ด้านหลังค่ะ100ปีค่ะพี่ๆนะด้านหลังเขียน100ปีค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้าค่ะ รายการที่30ค่ะพี่ๆนะรายการที่30นะคะเป็นหลวงพ่อทบค่ะพี่ๆเนาะเป็นหลวงพ่อทบค่ะด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกวัดช้างเผือกค่ะพี่ๆนะที่ระลึกวัดช้างเผือกค่ะบ้านยางหัวลมค่ะพี่ๆ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะพี่ๆนะจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ2516ค่ะพี่ๆองค์นี้พศ2516ค่ะ หลวงพ่อทบค่ะพี่ๆนะ ค่ะพี่ๆนะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆเนาะ30 รูป 30 องค์ด้วยกันค่ะพี่ๆนะ30 รูป 30 องค์ด้วยกันนะคะพระช่องน้องเป็นพระเหมาพระบ้านเป็นพระเช่าเหมารวมค่ะพี่ๆนะชอบถูกใจยังไง สนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะ ปล่อยให้ในราคาองค์ละ 400 บาทค่ะ 3 องค์ 1,000 บาทค่ะพี่ๆนะ ปล่อยให้ในราคา 400 บาท 3 องค์ 1,000 บาทค่ะ ช่องทางการติดต่อค่ะ 0990641307 ค่ะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ค่ะพี่ๆนะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ชอบยังไงสนใจยังไงติดต่อเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้ถ้าพูดผิดพลาดไปประการใดนะคะ น้องต้องกราบขออภัยด้วยค่ะพี่ๆเนาะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่ๆนะกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะกราบสวัสดีค่ะ